สวัสดีค่ะ มาเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันกันนะคะ วันนี้กลับมาต่อกันค่ะเรื่องของการเตรียมสอบสัมภาษณ์เพื่อเปลี่ยนสัญชาติเกาหลีแล้วก็เรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะอันนี้ครูได้ข้อสอบมาจากของปีที่แล้วจะเอามาให้ 5 ข้อ แล้วก็จะมาให้ในทุกๆอาทิตย์ 5 ข้อ 5 ข้อ เพราะฉะนั้นลองติดตามได้เลยนะคะครูจะเอามาสอนทีละ 5 ข้อเพื่อให้นักเรียนจะช่วยค่อยๆจำไป โอเค ข้อ 1 เลยค่ะ 1번 5만 원권 지폐 실린 인물은 누구인가요? โอเค คำศัพท์นะคะ 5만 원 5만 원 อันนี้นักเรียนรู้เนาะ 5만 원 50,000 วอน กวน โอเคไหมคะ 5만 원권 지폐 지폐 ก็คือแบงค์ แบงค์ โอเคไหมคะ ธนบัตรอย่างเงี้ยค่ะ 지폐 คือถ้าเกิดเป็นเหรียญเขาก็เรียกว่าธงจอน โอเคไหมคะ แต่อันนี้แบงค์ 지폐 지폐 해 지폐 지폐 실린 실린 คำว่า 실린 คืออะไรเอ่ย 실린 ก็คือมาจากรากศัพท์ 실리다 เนาะที่แปลว่าใส่ เวลาที่เราบอกว่าเอาขึ้นรถอย่างเงี้ยค่ะ ชาใช่ชิโร่ ใช่ชิโร่เอาขึ้นรถเลยค่ะเนาะชิโรชิโรเงี้ยบางทีเรานึกว่าเราเขาบอกว่าชิโรชิโรที่แปลว่าไม่ชอบไงค่ะอันนี้ชิโรที่แปลว่าโหลดเอาโหลดขึ้นรถเลยค่ะเอาขึ้นรถเลยความหมายอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นนี้ มันกับคำว่าใส่ลงเรืออย่างเงี้ยค่ะเพชิโรเนาะอันนี้ก็คือชิเพชิรินอินมุลอินมุลก็คือบุคลากรอินที่แปลว่าคนเนาะอินมุลแปลว่าบุคลากร บุคลากรที่ใส่ลงไปในแบงก์ โอมานอนเนน หนูกุอินไกโอใครเหรอคนนั้นคือใคร โอเค คำตอบก็คือ ชินไซมดังอิมนิดาถ้านักเรียนได้อันนี้ได้คำถามนี้มาเนี่ยนักเรียนถือว่าโชคดีมากเพราะว่าไม่ยากโอเคไหมคะชินไซอิมดังอิมนิดา คือผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาชื่อชินซาอิมดังมีหนังด้วยนะนักเรียนลองไปดูก็ได้ค่ะเป็นผู้หญิงดูดีเด่นเนาะของตั้งแต่สมัยโฉซอนที่สมัยนั้นเนี่ยผู้หญิงไม่ได้รับสิทธิอะไรหลายๆอย่างคือผู้หญิงไม่ได้เรียนหนังสือทำนู่นทำรับราชการไม่ได้ทำทุกอย่างไม่ได้หมดเลยต้องทำแต่งานบ้านเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับแสดงออกมาให้คน เกาหลีในสมัยนั้นเห็นว่าเขาก็สามารถทำได้เพราะเขามีความสามารถในการวาดรูปเขาอ่านได้เขาเก่งมากเนี่ยค่ะอันนี้ ภาพวาดหลายๆอย่างเนี่ยจะเป็นภาพวาดของชินซาอิมดังทั้งหมดเนาะ โอเคแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวการใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงที่น่ายกย่องมากเพราะฉะนั้นนักเรียนลองไปดูค่ะชินซาอิมดังเนาะอยู่ในแบงค์ 50,000 โอมานัน โอเคต่อ อันนี้ค่อนข้างคาบเกี่ยวกับครั้งที่แล้วเนาะเคยสอนเกี่ยวกับ현충일 현충일ถ้านักเรียนได้ยินคำนี้นะ현충일ให้จำชุ่ง ชุ่งที่แปลว่าจงรักภักดีฮยอนที่แปลว่าการแสดงออกการแสดงออกซึ่งการจงรักภักดีวันที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีความเสียสละอย่างเงี้ยเนาะ현충일 현충일의 국기 게양법에 대해 설명해 보세요. 에 대해ก็คือเกี่ยวกับ 설명ให้อธิบาย อธิบายเกี่ยวกับ 국기 게양법วิธีการ ลดธง โอเคไหมคะคุกกี้คุกกี้ที่แปลว่าธงชาติ 국기 게양법에 대해 설명해 보세요 โอเควิธีการตอบ วิธีการตอบนะคะ อันนี้คือให้ฟังเข้าใจคำถามเนาะแล้วก็แค่จับจุดให้ได้เวลาที่เขาถาม현충일อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุกกี้เคยังปอบให้อธิบายใช่ไหมโอเค설명해 보세요แล้วก็ท่องเลยค่ะอันนี้현충일에는ในวันนี้นะ현충일에는ในวันนี้นะคะ โชกี้เคยัง อันนี้คำจำคำศัพท์ค่ะ โชกี้เคยัง을 해야 합니다ต้องลดธงค่ะแปลว่าลดธง โอเคไหมฮะเอาธงลงมาโชกี้เคยัง을 해야 합니다ครูว่าถ้าเกิดตอบแค่นี้เนี่ย จริงๆก็โอเคละในความรู้สึกครูนะ현충일에는 조기 개양을 해야 합니다โอเคแต่ถ้าสมมติว่าเขาถามต่อ 조기 개양은 무슨 말입니까? 설명해 보세요ถ้าเกิดเขาให้อธิบายอีกว่าโชกี้เคยังคืออะไรอันนี้เราอธิบายต่อค่ะ โชกี้เคยัง이란โอเค วิธีการตอบเวลาที่นี่สไตล์คนเกาหลีนะคะสไตล์การอธิบายเนี่ยค่ะเราจะใช้이란ถ้าพูดถึงคำนี้เนี่ยค่ะถ้าพูดถึงโชเกเขียยังเนี่ยนะคะเนี่ยก็อย่างนี้ค่ะคิดปงเอซอคิดปงเอซอก็คือเสาค่ะจากเสา태극기에 세로 길이만큼 아래로 내려서 다는 것을 말합니다. โอเคเทกุกีก็คือเสา ธงชาติของเขาเนาะเทกุกีเอเซโรเซโรก็คือตามแนวตั้ง โอเคไหมถ้าแนวนอนเราก็เรียกว่าคาโร โอเคไหมอันนี้คือแนวนอนอันนี้คือแนวตั้ง คิริมันขึมก็คือเส้นทางแนวตั้งโอเคความยาวทางแนวตั้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาเรโรลงมาข้างล่างโอเคไหมลงมาข้างล่างอาเรอาเรที่แปลว่าข้างใต้เนาะข้างล่างลงมาข้างล่างอาเรโรเนเรโซลงมา เอาลงมานะคะ 아래로 내려서 다는 것을 말합니다. 달다 อันนี้รากศัพท์ 달다 ที่แปลว่าแขวนเนาะเวลาพูดถึงเสาธงชาติเงี้ย 태극기 달아요 เราต้องปักเสา แขวนเสาอะไรอย่างเงี้ยเราเรียกอะไรห้อยปักเสาอะเนาะปักธงอะค่ะปักธง 태극기 달아요 เพราะฉะนั้นอันนี้ 아래로 내려서 다는 것을 말합니다 ก็คือการปักเสาให้ลดธงลงอะค่ะในความหมายอย่างนี้เนาะ เวลาที่เราใช้อีรานนี่คือสไตล์การนะคะอีรานจะต้องลงท้ายด้วยอันนี้เสมอ 것을 는 것을 말합니다 เพราะฉะนั้นนักเรียนจำเป็นแพทเทิร์นไปเลยค่ะ 조기 게양이란 깃봉에서 태극기의 세로 길이만큼 아래로 내려서 다는 것을 말합니다. โอเคไหมคะตอบแบบนี้นะ โอเคข้อ3ค่ะ 한국을 코리아라고 하는데 โอเค 한국을 코리아라고 하는데 그 이유는 무엇인지 설명해 보세요. โอเค ประเทศเกาหลีเนี่ยนะ 한국을 코리아라고 하는데 그 이유 เหตุผล คือประเทศเกาหลีอะถ้าเกิดชื่อของเขาในภาษาเกาหลีก็คือฮันกุกเนาะเทฮันมินกุกนี่คือชื่อประเทศเกาหลีแต่ทำไมกลายเป็นโคเรีย 코리아라고 하는데 그 이유는 무엇인지 설명해 보세요. ก็คือ เหตุผลนั้นคืออะไรหรอ 무엇인지 설명해 보세요. อธิบายหน่อยว่าทำไมฮันกุกกลายเป็นโคเรีย อันนี้ค่ะ โคเรียโอเคอันนั้นนักเรียนก็ต้องจำตัวนี้ไว้โคเรีย โคเรียเนี่ย โคเรียเนี่ยนะ 바다를 통해 여러 나라와 교류를 했습니다. โอเค อันนี้นะโคเรียเนี่ยนะก็คือโดยการผ่านพาดาผ่านทะเล 여러 나라นาราต่างๆหลายๆประเทศประเทศหลายๆประเทศ กับหลายๆประเทศโคเรียโคริวโคริวคือโครุคือการแลกเปลี่ยน โอเคไหมคะแลกเปลี่ยนโคริว มีการแลกเปลี่ยน โคเรียคือโคเรียคืออะไรโคเรียคืออันนี้ค่ะคือสมัยก่อนเนี่ยจะมีโคเรียชิลลาเพกเจโอเคไหมคะแล้วหลังจากนั้นโคเรียก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็ แบบคุมทั้งเกือบทั้งหมดอะเนาะเพราะฉะนั้นโคเรียเนี่ยก็ได้มีการ ที่ไปเนี่ยค่ะ คือเขาบอกว่าอะไรโคริวก็คือมีการแลกเปลี่ยนกับประเทศต่างๆโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นคนต่างประเทศก็จะเรียก ประเทศนี้ว่าโคเรียโคเรีย โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะโดยผ่านแม่น้ำที่จะไปต่างประเทศไปมีการแลกเปลี่ยนสินค้าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหลายๆอย่างแล้วคนก็เลยเรียก เขาว่าโคเรีย โอเคอันนี้ก็คือคือจุงในบรรดานั้นเนี่ย อาราเบียอาราเบียก็คือประเทศอาราเบียเนาะ อาราเบีย상인들 상인ก็คือพวกพ่อค้าแม่ค้าเงี้ยค่ะ상인들이 고려를จริงๆแล้วโคเรียเนี่ยแต่เขาเรียกเป็นโคเรีย โอเคตรงตั้งแต่สมัยนั้นแล้วว่าโคเรียหรือโคเรียราโก발음하던 것이คือตั้งแต่นั้นที่ว่าเขาออกเสียงเป็นแบบนี้ 굳어져คือมีการเบี้ยวเบี้ยวนะ굳어져เป็นเหมือนกับเวลาที่เราอย่างถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์สมัยก่อนเราเอาน้ำใส่เข้าไปแล้ว เอาช้อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะเห็นช้อนเบี้ยวใช่ไหมคะคือมีการเบี้ยวนิดๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เขาเรียกว่า굳어져เพราะฉะนั้น발음ของเขาเนี่ยจากโคเรียก็กลายเป็นโคเรีย발음하던 것이 굳어져 한국의 영문 영문ก็คือภาษาอังกฤษเป็นอักษรภาษาอังกฤษไปเลย영어 영어 문자เนาะ영문 영문 국가명이 되었습니다ก็เลยกลายเป็นชื่อ ของประเทศที่เป็นภาษาอังกฤษ 영문 국가명이 되었습니다 명ที่แปลว่าชื่อเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นอธิบายแบบนี้เนาะยากนิดนึงใช่ไหมคะ 고려는 바다를 통해 อันนี้คือ통해ก็คือผ่านโดยผ่านโดยผ่านอะไรบางอย่างเนาะอันเนี้ย를 통해 바다를 통해 여러 나라와 교류를 했습니다. 그중 아라비아 상인들이 고려를 코리아라고 발음하던 것이 굳어져 한국의 영문 국가명이 되었습니다. กลายเป็นชื่อภาษาอังกฤษของประเทศเรา โอเคไหมคะความหมายแบบนี้ โอเค ข้อ 4 ค่ะ 세종대왕이 비의 양을 측정하기 위해 만든 기구는 무엇인가요? 세종대왕 คิงเซจงของเขาเนาะพระมหากษัตริย์เซจง พีก็คือฝน ยางก็คือ ปริมาณ ยังโอเคไหมคะ ปริมาณน้ำฝน ปริมาณของน้ำฝน 비의 양을 측정하기 위해 เพื่อที่ 기 위해 เพื่อที่จะวัดปริมาณจะคาดการคาดเดาเนาะ คาดเดาแล้วก็วัดปริมาณน้ำฝน 만든 기구ก็คือเครื่องมือ เครื่องมือเครื่องจักร기계 기구เนี่ยนะเครื่องมือ 만든สิ่งที่เขาเครื่องมือที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย만든 기구는 무엇인가요? 세종대왕이 비의 양을 측정하기 위해 만든 기구는 무엇인가요? อันนี้ถ้าเราได้คำถามนี้ก็ถือว่าง่ายค่ะ เพราะว่าตอบเป็นคำเดียวใช่ไหมถ้าเกิดเราได้คำถามบางอันเราต้องตอบอธิบายยาวๆ แต่อันนี้เป็นคำๆอย่างนี้นักเรียนจำไว้เลยค่ะ แล้วพยายามเข้าใจคำถามด้วยจะได้ตอบได้ 측우기입니다. 측우기입니다. อันนี้นะ 측우기입니다. อันนี้ 측 อู 측 คือการคาดเดาเนาะแล้วก็อู ที่เวลาที่แบบ พกอู พกอูพก ซอล เนาะอันนี้คือเวลาที่ฝนตกหนักๆเขาจะเรียกว่าพกอูเพราะอูที่แปลว่าฝน แล้วก็พกซอลตอนที่หิมะตกหนักๆพกซอล เนาะอันนี้ 측 우기กีที่แปลว่าเครื่องมือเงี้ยค่ะเครื่องจักรเครื่องทั้งหลาย ขี่กูเนาะเครื่องมือ 측우기입니다 โอเคข้อ5ข้อสุดท้ายค่ะ 국민의 4대 의무에 대해 말해보세요. 국민ก็คือประชาชน 4ข้อ4อย่างนะคะ หน้าที่의무หน้าที่4อย่างของประชาชน อธิบายเกี่ยวกับเอเทเฮโอเคไหมคะให้พูดเกี่ยวกับหน้าที่4อย่างของประชาชน 국민의 4대 의무에 대해 말해보세요. โอเค4อย่างค่ะจำเลย 교육의 의무 หน้าที่ของการศึกษา เพราะฉะนั้นใครถ้าเด็กเราไม่ส่งเข้าเรียนเรามีความผิดเพราะว่าอันนั้นเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องเรียนโอเคไหมคะ교육의 의무 근로의 의무 หน้าที่ที่ต้องทำงานเราต้องทำงานเพื่อประเทศความหมายอย่างนั้นเนอะคือไม่ใช่ทุกคนแบบโอ้มันมีเงิน เหมือนกับว่าไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะอยู่บ้านเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเขาต้องจัดให้ทุกคนทำงานเขาจะพยายาม ให้แบบมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำงานเนี่ย근로의 의무 ทำนิดๆหน่อยๆก็ควรจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ 납세의 의무 นับเสก็คือ หน้าที่ที่จะต้องจ่ายภาษียอมรับภาษีเซกึม เซกึมที่แปลว่าภาษีใช่ไหมคะนับที่แปลว่ายอมรับในเรื่องของภาษีนับเซอุยหมู่ แล้วก็คุกปังเอ อุยมูกะอิซึมนิดา คุกปังก็คือนาราคุกที่แปลว่าประเทศปังที่แปลว่าเยบังเนาะ เยบังที่แปลว่าป้องกัน เยบัง คือจะต้องป้องกันประเทศหน้าที่ในการป้องกันประเทศเพราะฉะนั้นผู้ชายต้องไปเกณฑ์ทหารความหมายอย่างนั้นเนาะหรือถ้าเรามีลูกชายเราก็ต้องส่งลูกชายเข้าเป็นเกณฑ์ทหาร คุกปังเงคุกปังเงอุยมูกะอิสมิดะเพราะฉะนั้นเวลาตอบเนี่ยตอบ4อันรวดเลยค่ะคุก 교육의 의무, 근로의 의무, 납세의 의무, 국방의 의무가 있습니다. โอเคไหมคะ โอเคแค่นี้ก่อนค่ะจริงๆแล้ววันนี้จะบอกว่ายากไหมยากจริงๆแล้วการที่จะต้องเตรียมสำหรับสัมภาษณ์ไม่ได้ง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องให้เวลาแล้วก็ครูว่าถ้าเกิดมีพื้นฐานนิดนึงเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วก็เราสามารถที่จะท่องได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยแล้วมานั่งท่องอย่างเดียวครูว่าอาจจะยากเกินไปเพราะฉะนั้นอยากจะให้นักเรียนพยายามขยันเรียนแล้วก็สร้างพื้นฐานให้ดีๆแล้วก็มาท่องสิ่งเหล่านี้เพื่อไว้จะไม่รู้สึกยากเท่าไหร่โอเคไหมคะนี่โอเคค่ะมาเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะเดี๋ยวครูมาต่อให้ค่ะอีก5ข้อเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ